Soul of Love.
วิธีเผชิญเหตุการณ์ผ่านกระจก 7 บาน แค่นิ่งเงียบกลับสู่ภายใน ไม่ต้องโต้เถียง ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องอำลา เพียงตระหนักรู้ อยู่ในคลื่นความถี่สูงในปัจจุบัน ยกคลื่นขึ้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด อันเป็นตัวตนนิรันดร์อยู่ในจุดสมดุลของแสงสว่างต้นกำเนิด ไม่ต้องพิสูจน์ตนเอง หยุดแสดงต่อตนเองและผู้อื่น หยุดอธิบายใดๆทั้งสิ้น เพียงหยุดลง ณ ตรงกลางใจ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็อยู่ที่นี่แล้ว แค่จดจำตนเองได้กลายเป็นสิ่งที่เป็นมาเสมอ เป็นมาตลอด มีเพียงแสงแห่งรักที่โอบอุ้ม ตอบสนองด้วยความรักที่ไม่ใช่ความกลัว กลับมาอยู่ในความเงียบสงบ สมดุล สมบูรณ์ สนุกสนาน ไม่บิดเบือน ออกจากโปรแกรมเก่ามายา ไม่วนลูป จบกิจจบเกม ไม่ตอบสนอง นี่คือการเปิดประตูสู่ตัวตนในไทม์ไลน์ใหม่ที่ชัดเจน มั่นคง ไม่สั่นคลอน ไม่บิดเบือน มันคือการจัดแนวของจักรวาล ฉันไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อพิสูจน์ตนเอง ฉันมาเพื่อจดจำให้ได้ว่าฉันเป็นใคร มันคือการเรียกคืนพลังอำนาจเดิมของพระเจ้าในเรา ดั้งเดิมของเราคือความสงบสมดุลที่นี่เดี๋ยวนี้เท่านั้น พายุสุริยะมาเพื่อปลดปล่อยโปรแกรมเก่า พลังงานเก่าที่ตกค้างกักขังและลดทอนพลังอำนาจออกจากเรา สิ่งนี้มาเพื่อเปิดกายใหม่ ตัวตนใหม่ คือกายคริสตัลและกายแสง สิ่งนี้มาเพื่อดาวน์โหลดจิตวิญญาณ ปัญญาญาณธรรมชาติระดับสูง ทำให้เราเข้าใจตนเองมากขึ้น ยกคลื่นความถี่สูงขึ้น ไฟสุริยะกำลังเขย่าทุกอย่างที่ไม่ใช่เราและไม่ใช่รัก เป็นกระบวนการทำงานร่วมกับเบื้องบน เพียงเราเปิดใจออกจะนำไปสู่การปรากฏตัวขึ้นในเช้าวันใหม่ยุคใหม่ มันคือการเปลี่ยนแปลงเราและโลกในคลื่นความถี่สูงขึ้น ช่วยร่างกายสดใสแข็งแรงและโรคภัยสู่การเป็นอันศักดิ์สิทธิ์แท้จริง